สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้9 rit มานำเสนอครับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ นะครับ ก็รูปทรงแบบนี้นะครับ รูปทรงแบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะนำมาใช้นะครับประยุกต์นะครับ กับเจ้าปั๊มชักนะครับแล้วก็ปั๊มเพลาลอยขนาด2นิ้ว1นิ้วครึ่งก็ได้นะครับปั๊มชักแนะนำแค่1นิ้วนะครับเบื้องต้นนะครับ <coughs> แต่วันนี้เราจะมานำเสนออะไรครับ นี่ครับวิธีการต่อครับ ด้านนี้นะครับ ด้านริมสุดนะครับ เราให้นับเป็นเส้นที่1 2 3 4 4เส้นนี้ครับที่เราจะใช้งานนะครับแค่นั้นเอง นะครับสำหรับเจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์ที่จะให้เขาหมุนได้นะครับ ไอ้ริมสุดเล็กๆตัวนี้นะครับเป็นตัววัดรอบนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ไอตัวเส้นใหญ่ๆตรงนี้ครับ ให้นับเป็นเส้นที่1ครับ เราจะเอา2นะครับ กับ3จ้ำกัน ครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็ช่องที่2กับนะครับกับช่องที่3จ้ำกัน เรียบร้อย ปึ๊บ นะครับ หรือใครนะครับจะจัดการตัดตึ๊บตึ๊บ เรามาผูกติดกันเลยนะครับเอาทองแดงมาติดกันเลยก็ได้นะครับจ้ำกันเรียบร้อยแล้ว นะฮะทีนี้1กับ4นะครับก็ จากแบตเตอรี่นะครับเพื่อ test ให้เขาหมุนหรือเปล่านะครับก็ได้ครับแค่นี้ครับง่ายๆครับไม่ยากครับ อันนี้เราใช้จาก switching นะครับเบื้องต้น เสียบเข้าไป นี่ครับปรากฏว่าหมุนแล้วครับ ทำงานแล้วครับแค่นี้เอง ฟังเสียงรอบจัดๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีโหลดอะไรนะครับเพื่อนช่างหลายๆคนนะครับฟังเสียงแล้วก็ตกใจเฮ้ยรอบมันทำไมเสียงวีดอย่างนี้เลยนะโอ้โห ความตกใจของท่านในวันนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่า ก็เรียกได้ว่าหมดนะครับ หมดนะครับหมดเลยนะฮะ หมดเลยในความเป็นนัก DIY นักสะสมทดลองนะครับนะฮะเบื้องต้นประมาณนี้ครับ ทีนี้ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับทำงานถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเทสนะครับก็แบบนี้เลยจบข่าวนะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรยากนะครับหลายๆคนได้มอเตอร์มาเฮ้ย จะต่อยังไงก็ต่อแค่นี้ครับอย่างที่บอกครับมาดูนะครับอีกทีหนึ่ง <coughs> หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ เห็นนะครับเบื้องต้นเห็นนะครับ ครับ ริมสุดนะครับไอ้สายเล็กๆเนี่ยเป็นสายวัดรอบนะครับเนี่ยต่อเข้าตรงนี้ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์วัดรอบ เราไม่ได้นำไปใช้อยู่แล้วนะครับเราเอาสายหลักๆเขานะครับ2กับ3จำรวมกัน ตัดเอามารวมกันได้เลยนะครับ1กับ4นำไปใช้งานนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการ ให้มันหมุนก็คือแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะครับอ่าฮะแล้วมาดูกันอีกนิดนึงครับ แปรงถ่านครับเอาออกง่ายๆเลย แปรงถ่านหมดก็เอาออกง่ายๆนะครับแต่เรียกได้ว่าโอ้โห5 ปีแล้วนะครับ กว่ามอเตอร์นะครับที่มันจะเสียนะครับจากเครื่องซักผ้านะครับ โอ้โห แล้วยังใช้ต่อได้อีกนะครับค่อนข้างจะอึดนะครับแปรงถ่านเขาได้เยอะยาวๆนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปชนกับมอเตอร์ ไอ้เจ้า brushless ก็เรียกได้ว่า อายุอานามเนี่ย พอๆกันแหละไม่รู้อะไรมันจะเสียก่อนมีคำถามถามมาว่าอะไรมันจะเสียครับ อะไรมันจะพังก่อนก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าไม่ต้องการความยุ่งยากใดๆนะครับมอเตอร์มหัศจรรย์ง่ายๆครับ จบ นะครับต่อตรงกับแบตติดเลยต่อตรงกับแผงติดเลยแค่นั้นเองต่อตรงกับไฟบ้านติดเลยนะครับอ่ะโอเคครับขณะนี้ครับสวัสดีครับ